คือคิดว่ามันต้องเริ่มจากการสร้างคุณค่าใหม่ก็ได้นะ ไม่ต้องกลับไป ค้นหาคุณค่าเดิมก็ได้ อันนี้คิดว่ามันควรจะต้องเริ่มกลับมาตั้งคุณค่าใหม่ถามตัวเองก่อนก็ได้ว่าเรายังมีอะไรเหลืออยู่แล้วเรายังสามารถทำอะไรได้อยู่ ถ้าเป็นอย่างกรณีของผมเองเนี่ย ผมก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า โอเค เราเดินไม่ได้วะอันนั้นคือเราโฟกัสสิ่งที่เราสูญเสียไปอยู่ประมาณสักปีสองปี ว่ามันคือข้อจำกัดมันทำให้ชีวิตเราแม่งใช้ไม่ได้เลย เรามาเซตคำถามในหัวเราใหม่ว่า แล้วเรายังมีอะไรอยู่เหลืออยู่บ้างวะตอนนั้นนะตอนนั้นผมก็ต้องโอเค เรายังมีตาอยู่ เรายังมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อยู่ เรายังมีหูที่ได้ยินอยู่ เรายังมีจมูกที่ยังได้กลิ่นอยู่ เรายังมีปากที่เรายังพูดได้อยู่ แล้วเรายังมีความคิดมีสมองที่เรายังมีจินตนาการแล้วเรายังสื่อสารได้อยู่ แล้วเรายังมีมือทั้งสองข้าง ซ้ายที่ยังกำแบได้อยู่ ขวาก็ยังกำแบได้อยู่ เริ่มจากมองสิ่งเหล่านี้ก่อนว่าเรายังมีอะไรเหลืออยู่ โอเคละขามันเดินไม่ได้ครึ่งหนึ่งก็ปล่อยมันไป แต่กระเพาะมันก็ยังย่อยอยู่ เราก็ยังกินได้อยู่เรายังมีความต้องการอยู่ อันนี้มันเกิดการตั้งคำถามใหม่ในช่วงนั้น มันเลยทำให้เกิดการเอาโอเค ถ้างั้นฉันจะลองทำในสิ่งเล็กๆของฉันก่อน
อืม
เริ่มจากตักข้าวกินเองก่อน
อืม
สำหรับผมนะ ในคนที่มันยัง สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะ ก็ลองตักข้าวลองแปรงฟันเองดูลองเช็ดตัวเองดูมันเริ่มสะสมสิ่งเหล่านี้ทีละเล็กทีละน้อย แล้วเดี๋ยวมันก็จะสะสมเองแล้วเราชื่นชมตัวเองด้วยก็ได้